เปิดบ้านมูนา สาวไทยชีวิตพลิกสุดรวย จอดรถ ยี่สิบ คัน ใส่เพชรร้อยล้าน กรรชัยถึงกับขอ สุดๆๆๆๆของความอลังการ เปิดบ้านปิยะดา อดีตสาวทำทัวร์ ซินเดอเรลล่าเมืองไทย หรือมูนาอัล ซารูณี เจ้าตัวเนี่ยบินจากดูไบกลับไทยเปิดบ้านหรู พร้อมออกมาต้อนรับเหล่าพิธีกร เฉพาะเพชรที่คอ เครื่องประดับที่สวมใส่ออกมาต้อนรับแขก ปาเข้าไป ยี่สิบถึงสามสิบ กะรัต แหวนที่นิ้วอีก สิบ กะรัต สองเม็ด เหล่าพิธีกรรายการตีท้ายครัวฮือฮามากๆ โดยเฉพาะหนุ่มกรรชัย เข้าไปลูบคำเพชรถึงกับอ้าปากบอกว่าขอสักเม็ด มูนาเลยบอกว่าให้พามาอยู่มาก่อน เมื่อถามว่าราคาเพชรที่ขอเท่าไหร่ ก็ได้คำตอบว่าซื้อตึกสูงๆได้เลย กรรชัยบอกหลายร้อยล้านเลยนะ ซื้อตึกสูงๆได้เนี่ย ล่าสุดมูนาขอให้สามีซื้อลอเลอร์ ให้ถ้าไม่ได้ลอเลอร์ก็ไม่เอา เพราะว่าเรามีหมดทุกยี่ห้อแล้ว ชีวิตครบสมบูรณ์ทุกอย่าง สามีขายตึกขายบ้านอยู่ที่ดูไบ ทำอสังหาริมทรัพย์ เมื่อก่อนทำน้ำมันด้วย ทำบ่อน้ำมัน กลับมาที่เมืองไทย เพราะว่าออก รายการนี้โดยเฉพาะ บ้านหลังนี้ซื้อมา เก้า ปีแล้ว ลูกๆสองคนอยู่แถวนี้ นานๆมาเจอลูกหลาน กลับมาปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตอนนี้อายุ หกสิบหก มีหลาน สี่ คนแล้ว เมื่อก่อนชื่อปิยดา พอแต่งเป็นอิสลาม ชื่อมูนา ไปอยู่ดูไบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว บ้านหลังนี้เหมือนยกดูไบมาอยู่ที่นี่ มีลูกกับสามี ผู้ชายสอง ผู้ชายสองคนแรกเนี่ยอยู่เมืองไทย และมีลูกกับสามีแขก ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน ผู้ชายอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว เพิ่งจบโท ลูกกับสามีพูดไทยได้หมด เราสอนให้เขาพูด สามีทำกับข้าวไทยให้กิน ผัดเผ็ด ผัดกะเพรา ต้มยำ ลาบไก่ ตอนนี้เราอายุเยอะแล้ว ก็นั่งสบายๆให้เขาทำให้กิน สตองเลยนะครับเนี่ย เมื่อถามว่าได้เงินเดือน สิบ ล้านจริงไหม มูนาบอกว่าไม่จริง แต่ก็ได้เยอะ เพราะว่าเงินที่ดูไบเป็น สิบ เท่าของที่นี่ อย่างถ้าพี่ได้แสนก็คือล้าน บ้านหลังนี้ชอบ พอบอกว่า สิบแปด ล้านก็โอนมา ซื้อเงินสดให้เลย ยอมรับว่าชีวิตตัวเองเหมือนละคร บ้านหลังนี้เล็กๆนะ ที่ดูไบใหญ่กว่านี้มาก จอดรถได้ ยี่สิบ คัน ทุกวันนี้ชีวิตไม่ต้องทำงานตื่นมาแต่งหน้าเพราะว่าไม่ชอบหน้าเปื่อยต้องแต่งหน้าลงรูปตอบ ไอ จี กลางคืนก็มีปาร์ตี้สังสรรค์แล้วแต่เขาจะเชิญมาเป็นแบบนี้ตลอดกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนี้ หกสิบหก แล้ว ขออยู่สบายๆไม่ทำงาน ขออย่าเจ็บอย่าไข้พอแล้ว ความฝันเราเป็นจริงแล้ว เราอยากแต่งหน้าแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเราได้หมด ก่อนพบรักสามีก็เป็นผู้หญิงธรรมดา ทำทัวร์เปิดบริษัททัวร์เล็กๆ สามีมาใช้บริการทัวร์เราห้าปี หลังเราเลิกกับสามีก็เริ่มมาจีบเรา มีคนบอกว่ารวย แต่เราไม่สนใจ ไม่คิดว่าเขาจะมาเอาเรา โทรหาเราทุกวันจนเรารำคาญ โทรเดือนละสี่แสน เขารวยเราก็เฉยๆ บอกเขาอยากได้รถเบนซ์ สองแปดศูนย์ อี เมื่อก่อนคันละล้าน เขาส่งเงินมาให้หนึ่งล้านมาซื้อรถ แค่จีบนะ เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเงินล้านเยอะมาก รถเบนซ์ไม่ค่อยมีใครเขาเกริ่นเกริ่นแต่งงานเราก็ดีใจ เริ่มชอบเขาแล้ว ไม่ได้ชอบเงินนะ เราก็มีเงินของเรา แม่เราขายเพชรใช้เวลานานมากกว่าจะผ่านจุดในครอบครัวเขา สะใภ้แต่ละคนแม่เขามีลูกชายสี่ สะใภ้สี่ หลานอีกสิบ อยู่บ้านเดียวกันหมด บ้านที่เราอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ลำบาก ต้องแบก ต้องค้อน แต่ชีวิตเหมือนในละคร ต้องสู้กัน สะใภ้กับสะใภ้ลูกกับลูกตีกัน แม่สามีดีกับเรามาก เราปฏิบัติกับแม่สามีดีมาก บีบนวดดูแล เขารักเรา สะใภ้อื่นก็หมั่นไส้ เราเหนื่อย ต้องคิดทำไงจะชนะสะใภ้คนอื่น แต่ต้องแต่งตัวสู้กัน ต้องใช้เงินเยอะเหนื่อยมาก แม่เพิ่งรู้แม่เขาเตรียมผู้หญิงให้เขาแล้ว เป็นลูกเจ้าของโรเล็กที่ดูไบ ตอนนั้นลูกสาวคนแรกซาร่าตอนนั้นท้องลูกสาวคนแรกซาร่า เขาโทรมาบอกผู้หญิงคนนั้นเขาแต่งงานไปแล้ว เขาไม่รอผมแล้ว เราเพิ่งรู้ไม่งั้นจะเป็นเมียคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ เสียใจทุกวันนี้ไม่ได้พาลูกชายสองคนกับสามีคนแรกไปอยู่ด้วย ตั้งแต่แรก สงสารแต่ไปแล้ว ไม่รู้จะยังไงอนาคตจากนี้ คงไม่ย้ายครอบครัวมาเมืองไทย เพราะว่าที่โน่นสมบัติเยอะมาก เราคงไปไปมามาประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ายังไงก็ลองไปติดตามดูในคลิปตีท้ายครัวกันดีกว่านะฮะ และเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ในรายละเอียด และจะทิ้งลิงก์ข่าวไว้ในรายละเอียดด้วยนะครับ อ่านติดติดขัดขัดขออภัยจริงๆครับ เพราะว่ามันยาวมากๆ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกัน วันนี้ผมนักข่าวอินดี้ลาไปก่อนกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย